สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง งานเทศกาลโยนบัวหลวงพ่อโต เทศกาลงานบุญยิ่งใหญ่หนึ่งเดียวในประเทศไทย ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบแปด ตุลาคม ณ วัดบางพลีใหญ่ใน จังหวัดสมุทรปราการ นับเป็นอีกหนึ่งเทศกาลท่องเที่ยวประจำปีของจังหวัดสมุทรปราการ กับงานประเพณีรับบัวประจำปี สองห้าหกเจ็ด ประเพณีเก่าแก่โบราณที่จัดขึ้นทุกวันขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือน สิบเอ็ด ของทุกปี งานประเพณีรับบัวหรือโยนบัว เป็นหนึ่งในประเพณีเก่าแก่ที่ทรงคุณค่าและเป็นเอกลักษณ์ของชาวอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งงานรับบัวยังคงสะท้อนถึงความศรัทธาของชาวพุทธที่มีต่อพระพุทธศาสนาและความสามัคคีของชุมชน โดยประชาชนจะร่วมกันอัญเชิญหลวงพ่อโตพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเพื่อแสดงถึงความเคารพและขอพรให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง สำหรับงานนมัสการขอพรปิดทององค์หลวงพ่อโต สืบสานประเพณีทางสายน้ำประเพณีรับบัวหนึ่งเดียวในโลก แห่งเดียวในประเทศไทย ตำนานแห่งสายน้ำของชาวบางพลีในปี สองห้าหกเจ็ด มีกำหนดจัดงานตั้งแต่วันที่ สิบถึงสิบแปด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด โดยวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด เวลา แปดนาฬิกา จะมีการทำบุญตักบาตรเนื่องในวันออกพรรษา กลางคืนจะมีการแสดงคอนเสิร์ตของวงคาราบาว วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด เวลา แปดนาฬิกา ทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะ กลางคืนจะมีการแสดงคอนเสิร์ตรถแห่ดาวเคียงเดือนแอนวาเลนไทน์
ที่ก๋วยเตี๋ยวเรือปทุมทอง เวลามีเทศกาลงานใหญ่ๆหลวงพ่อก็เลี้ยงฟรี
แล้วอย่าตากแดดเยอะ เนี่ยเป็นไงอ่ะ นี่ข้างหลัง
ชิงตีดังๆหน่อยดังชิงถอยดังนิดนึง
ไม่ไปไม่โดนนะ
ดูแลพี่น้อง จะลงไปในน้ำต้องว่ายน้ำเป็นนะต้องว่ายน้ำเป็นนะครับ นะครับก็
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ three in one ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย